เพื่อนๆดูอากาศวันนี้ <laughs> เราจะมองเห็นเห็ดไหมเนี่ย <laughs> ว้ายตายแล้ว
ทางนี้ไหมวะ หรือไปทางนี้เปล่า แล้วเราก็
อย่าลืมนะเราเลี้ยวซ้าย <laughs> โอ้ย
ไม่คือเราก็ลงทางนู้นแหละเราก็เดินอ้อมลงไปนู่น
วันนี้อากาศมันอากาศเย็นแล้วหมอกลงเยอะมากเลย
แล้วเราก็มากันดู
เออ แล้วเราเราเราขี้เกียจอยู่
มันจะหาเห็ดไหมเนี่ย
อยู่บ้านเราก็เลย ออกมาดูว่า เออ อากาศแบบนี้มันจะเป็นยังไง <laughs> ตายแล้วหมอกลง มองไม่เห็นอะไรเลยนะเนี่ย ค่ะ อากาศมันเย็นแล้วค่ะทั้งนี้ <laughs>
ทางนี้ไหมอะที่เรามากัน
วันนี้คือหมอกหลายแถว กลางป่า แต่หมอกหนาวความนึง หมอกเยอะ เยอะไหม อืม ได้เห็ดสวยๆเลยอ่ะ ดูดิ แต่ดอกงามๆอืม
เก็บทั้งรากทั้ง ตัดด้วย
ก็เดี๋ยวค่อยไปตัด
อืม
ตรงตรงไอ้เนี่ยมันไม่มีหรอก
ไม่รู้สิ
เดี๋ยวเราดูหน่อย
เพราะว่าวันนั้นที่วันนั้น
ค่ะเพื่อนๆเบิ่ง หมอกมันบ่หายแหมมันหนากว่าเก่า <laughs> เห็นหุงทางกลับบ้านวันนี้ว้ายเบิ่ง วันนี้อากาศแย่มาก แต่ก็บ่หนาวแฮงดอกค่ะ เพียงแต่ว่าหมอกมันหลาย ตอนนี้อยู่อยู่เทิงยอดเขา อยู่บนยอดเขาค่ะ ตอนนี้หมอกมันก็เลย ค่อนข้างเยอะ เนี่ยค่ะ ถ่ายให้ดูรอบๆเลย <laughs> ตื่นเต้นที่กันเด้อค่ะ เห็นหมอกก็ซื้อก็ตื่นเต้นได้เนี่ย บ่ธรรมดาเด้อ <laughs> หมอกอยู่นี่บ่ธรรมดา ค่ะเห็นบ่ค่ะ ป๊าดเบิ่งดู <laughs> เปียกคือฝนนี่แหละ ก็ยังฝนตกปล่อยๆนี่แหละเพื่อนๆ เบิ่ง โอ้ ก็บ่หนาวแฮงดอก ค่ะ ป๊าดอากาศมันคือ เป็นจั่งซี้ เบิ่งดูเหลียวบ่เห็นหยังเลย นึกว่ามันสิหายไปมันก็บ่หายแหม พู้นน่ะ แย่มากๆ ตาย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 สิหาเห็ดเห็นเลยเนี่ย <laughs> คือเป็นจั่งซี้อากาศ เบิ่งเห็ดก็ได้อยู่ เนี่ยค่ะ เห็ดได้ถุงนึงแล้วล่ะ เนี่ย งามๆทั้งนั้นเลย <laughs> ค่ะ ว่าบ่ได้เห็ดว่าบ่เห็นเห็ดก็ได้อยู่ คนละเล็กละน้อย <laughs>
ไปไหนต่อ
ฮะ
ไปไหนต่อ ก็
แต่เราลงไปดูข้างล่างกัน อืม อากาศสุดยอดเลย เป็นครั้งแรกเนาะที่เรามาเก็บเห็ดแบบเนี้ย
อืม
ตัวเองว่าไหม
อ๋อ
อืม
รู้สึกว่าอาทิตย์นี้อากาศจะไม่ดีทั้งอาทิตย์มั้ง
อืมฝนตกฝนจะตก
ฝนทำท่าฝนตกหมอกอะไรไม่รู้
อืม เบิ่งเบิ่งอ้าว อากาศมันแย่แฮง